ซึมซับรสชาติของกำไร100 บาทเนี่ยกูยังแบบกูเติมไป1,000กูได้1,100ชื่อขึ้นแล้วน้อง ได้แรงออกเติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวินเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น Ophtus Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผม ไม่ติดเลยวะ อ้าวเฮ้ยเพื่อนคีย์บอร์ดเป็นไรอะ เป็นอะไรเนี่ยพิมพ์ไม่ติดเลยอะพังแล้วมั้งทำไมไม่เข้า Mercular หาของดีๆล่ะเดี๋ยวนี้ก็ใช้กันแต่ Mercular ทั้งนั้นแหละก็ใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ไม่ใช่ละ
ก็เพราะว่า Mercular เขามีแต่ของดีๆ gadget สดใหม่หูฟังร้อนๆโน้ตบุ๊ก PC ราคาก็ถูกใจจัดส่งถึงไวทันใจพี่ๆก็จัดไปเลยซื้อ Mercular เลยครับ Mercular Mercular gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular จำให้ดีนะครับที่เดียวจบครบทุกไอเดียถ้า gaming gear ต้อง Mercular เลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับ channel นักลาดไลฟ์และวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม ROL Ragnarok Landverse นะครับผมโอ้ก็ต้องเรียกได้ว่าวันนี้นะครับก็คงต้องมาอัปเดตเปิดกระชากันหน่อยละซึ่งผมก็เตรียมงบมาเหมือนเดิมเลย10,000 กว่าบาทนะครับผมเรียกได้ว่ามาถล่มอีกนะครับทุกคลิปจัดหนักจัดเต็มนะครับมาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันเข้ามาใหม่ๆบ้างนะครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตกิจกรรมนิดเดียวนะครับตอนนี้เนี่ยก็มีให้เปิดโหวตนะครับอย่าลืมเข้ามาโหวตด้วยนะ top โหวตที่2ที่100หรือแม้กระทั่ง 500,000 บาทขึ้นไปได้ของรางวัลหมดเลยเพราะว่าเขามีอาชีพใหม่ที่กำลังเข้ามาไม่ว่าจะเป็น Gunslinger นะครับผมเทควันโดหรือว่านินจานะครับผมแล้วตอนนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์จะทำการ merge รวมกันแล้วเรียกใหม่ในนามของมิดการ์ดนะครับผมนั่นก็คือเฟย่ามารวมกับเฮล่าเอามารวมกันกลายเป็นมิดการ์ดจำนวนคนเพิ่มขึ้น2เท่าบ้านกงบ้านเกลนู่นนี่นั่นทุกอย่างเรียกได้ว่าดุเดือดแน่นอนและสำหรับพี่ๆที่ยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้โหลดก็อย่าลืมไปละโหลดด้วยนะครับผมลิงก์ก็อยู่ข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับผมจะเป็นกันได้ไป วันนี้นะครับผมจะมาถล่มเจ้ากาชา Tiger Scroll นะครับผมมีอะไรข้างในเดี๋ยวเราไปดูกันครับ White Tiger Scroll นี่ครับผม มี Lunatic Hat นะครับปลาโอ้โหเสือขาวโคตรเท่เอ้ยมันนั่งกับเราได้ด้วยอย่างเท่เลยนะครับ costume เสือขาวไม่มีอะไรเลยนอกจาก costume no effect นะครับผมเป็นเสือเป็นตุ๊กตาเสือที่มีแบบพลังเอาเป็นว่ามาเดินเป็นเพื่อนนะครับดูเท่ๆแอ๊ก costume เสือราคาอยู่ที่เท่าไหร่วะโอ้ราคาไม่สูงนะแต่เป็น SSR ราคาอยู่ที่ 60 70 99ราคาไม่สูงนะผมว่าซื้อตรงนี้น่าจะถูกกว่านะพันกว่าบาทเองแต่ถ้าตรงนี้คุณต้องเปิดได้ super highlight นะ God of Wind Fan เอ้ย เทพเจ้าแห่งลม ใบพัดคาบนะครับผมเขาบอกว่าบวก max เลือด 5% นะครับ max SP 3%ต่อมาไว้นะครับผม dropping เสือสีขาวที่วางอยู่บนหัว SCR บวก2 เด็กบวก2จะบวกนะครับโจมตีสัตว์ดุร้ายเดี๋ยวได้มาค่อยอ่านดีกว่าอ่านไปก็ไม่ได้โอ้ราคาใช้ได้อยู่นะเนี่ย 3,000 น่ะต่อมานะครับผม Wig Story นะครับผม Wing Ear นะครับบวกคิด15 AG 2ฟรี5อีกอันนึงมา Garuda Hat บวก10 Reduct Global Delay Skill ลดไล่ปากเรนโบว์แล้วก็หูหมดแล้วนะครับผมมาอ่ะนะครับผมมาแล้วนะครับแม่จ๋านะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราเห็นของข้างในแล้วก็ขออนุญาตเอามาก่อนเลย10ใบดวงจะดีหรือเปล่า เปิดในบ้านดีกว่าครับเพราะว่าในบ้านเนี่ยดวงดีตลอดนะ ฟองแรกกันตาย2หี3หียังไม่ออก3เลเวล4ครับอุ้ยชุด Shadow ยังไม่รู้เลยว่าในตัวชุด Shadow มีอะไรส่องเลยค่าฟรี5แต่ละอัปเกรดจะบวก max เลือด10นะครับผมถ้าใส่คู่กันแอดฟรี10อุ้ยนี่มันชุดหลบโดยเฉพาะเลย เอาเรื่องอยู่นะ โอ้วิ่ง2ชั่วโมง 4,000 บาทไปครับ10ฟอง การูด้าแฮตตามมาติดๆ450ต่อครับ กันตาย เบสซิ่งสมอ เลสบูดู อ้าว ปะเห็นแชทบอกว่าแพงอยู่นะอย่าเพิ่งถอดใจไปกันต่อ โอเค 4,000 หมด 5,000 มา 5,000 มา เฮ้บเบสซิ่ง small like เฮ้ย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  E small best small small เฮ้ย โอ้ กำไรแม่งไปอยู่ที่ไอหมวกหูเนี่ยจบเลยอ่ะแล้วก็อันเนี้ยถ้าได้แบบกลางๆก็จะได้แบบคุมเครือกันใช่ไหมพันนี้โดนชดด้วยค่าหูจบละเท่าทุนเหมือนเดิมไปอีก10 6,000อันนี้เรารัวเลยนะผิดปุ่ม ไม่มีชื่อกูเฮ้ยอันนี้น่าจะแพงเหมือนกัน ตีมนุษย์มันใช้คู่กันกับอันเมื่อกี้อะโล่ตีมนุษย์ใช้วอเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ครับตีว่า600เกือบได้ทุนขาดอีก400อะทุนมันขาดอีก400 7,000ไป อี เวลเอจิสมอลเบสซิ่ง เอามันเหยียดแปด ได้แลนออก อะไรอะแอคเทคสปีดบวก 2% รีดัก โอ้600เท่าทุนมาลองดูหมวกนี้กัน บัดดี้โอเคได้ละอันนี้ก็น่าจะ600อันเนี้ยอันแรกที่กำไรอันเนี้ย1,100อุ้ยอ๋อแต่ว่าได้อีลูเทพมาด้วยอันเนี้ยถือว่าคุ้มเป็น10อันที่คุ้มมาก แต่ถ้าถัวกับอันอื่นก็เจ๊ง 8,000 1อุ้ยฟิต2เอจิวิงเบสซิ่ง เลือดบูทกันตายเจ๊งแล้วเรียบร้อย เพิ่งได้กำไรมาแท้ๆรวมงานเมื่อกี้ก็คือกูเจ๊งเลย9 10คือยังไม่ทันได้ซึมซับรสชาติของกำไร100 บาทเนี่ยกูยังแบบกูเติมไป1,000กูได้1,100เจ๊งละกูยังไม่ทันแบบลิ้มรสเลยอะ10 เอจิ สมอหมวก สมอเอ สมอไลท์ แมท รัวทีดิขอรัวทีดิ 9,000 ชื่อขึ้นแล้วน้องอุ้ยอันนี้ได้มาอีก600 600บวกเสื้ออันนี้ไม่ค่อยแพงเสื้อ150 บาทสองอันนี้ก็ไม่แพงถ่ายอุ้ยแต่ว่ารัวได้อยู่นะขอรัวอีกทีดิแถม รัวนะ เล่นโบสกาเบอร์ผ้าปิดปากเรนโบว์ อันละ150เฮล่าเฟย่าเขามีราคาดีกว่าเราอีกนะเฮล่ากูตัดเลย8ปะอันนี้เก็บไว้อันนึงอันนี้เก็บเดี๋ยวไปขายนะครับเก็บ ไว้ไทเกล ไม่มีเสือ ไม่มีหมวกไม่มีปากคาบการูด้ามีไม่ให้เรนโบว์เอาไปหนึ่ง ให้มา3 ฟอง มาหูไม่ให้กระต่ายเอาไปปลาเอาไป กลับไปเปิดที่เดิมครับที่ของเรามันดวงดีอยู่ละ19 ฟองนั่ง ตั้ง สมาธิ และกด โบเบซิ่งเบซิ่งเอจิเอจิเบซิ่ง เอ้ยกันตายตะมอ เอ้ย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  แล้วก็ขออนุญาตกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ๆที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมกดให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมมีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันเลยนะสวัสดีลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ